สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้า นะคะ ช่องของเรานะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะ เป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้นะ จ๊ะ ลองรับฟังรับชมดูนะเผื่อมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณ ก่อนให้ก่อนให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะอาจารย์มีสิ่งนำเสนอนะกำไรพญานาคนะคะปลุกเสกแล้วเรียบร้อยด้านท้ายเป็นหินไหมทองนะคะ ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากได้ทั้งเซ็ตก็ยินดีนะคะ ก็ทักมาถามข้อมูลได้ ส่วนนี่คือหินพระธาตุนะคะสรรพคุณเก้าอย่างนะคะ มีน้ำเมตตาลงลงน้ำเมตตาแล้วเรียบร้อยเป็นหินไหมหินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ใครสนใจก็สอบถามข้อมูลได้นะคะ วันนี้เราจะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ในหัวข้อนะคะ รักที่มีประเด็น เขามีแนวโน้มจะชัดเจนกับเราไหมนะคะ เรามาดูให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ อ่าขอดู energy ของของของเขาก่อนแล้วกันนะคะ อ่าขอ energy ของเขาก่อนแล้วกันเนาะของคู่กรณีนะ เป็นได้ทั้งชายและหญิงนะคะ จะได้ไม่ต้องมาคอมเมนต์บอกแม่หมอว่า นะคะ อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ กลับเอากันนะคะ มันเป็นได้ทั้งชายและหญิงนะคะ โอเค ขอดู energy ของคู่กรณีคุณก่อนนะคะ อ่ะคนที่มีประเด็นนะคะ โอ้โห ถือว่าหล่อเลือกได้นะคะ The Hierophant ไพ่พระนะคะ ถือว่าหล่อเลือกได้ประมาณนั้นนะจ๊ะ ยืนให้คนนะคะอ่ามีความรู้สึกเรามีเสน่ห์มากหล่อเลือกได้ ใครๆก็สนใจ ใครๆก็อยากคุยกับเรา ใครๆก็อยากมีเราว่างั้นนะจ๊ะอ่ะขอดูอีกนะคะ Energy เขาเป็นยังไงอีกนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ขอดูอีกนะ เขาเป็นอย่างไรอีกนะคะ ตัวเขา โอ้โห King of Cup <laughs> หล่อเลือกได้มีเสน่ห์ ดึงดูดเย้ายวนนั่งเสยเสยนะคะ ก็มีผู้หญิงเข้ามาหาประมาณนั้นนะคะอ่ะดูอีกธาตุอ่าธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะจ๊ะ โอ้โห หล่อหน้าตาดีนะคะทำงานเกี่ยวกับสายการกินได้หมดนะคะ เป็นพ่อบ้านอยู่บ้านทำงานอยู่กับบ้านก็ได้จ้านะคะทำงานที่บ้านเป็นออฟฟิศก็ได้ค่ะทำงานร้านอาหารก็ได้นะจ๊ะ อันนี้ก็ทำงานเกี่ยวกับการกุศลได้ทั้งหมดนะคะทำเป็นผู้เป็นคุณหมอนะคะ เป็น คนที่ เรียนศาสตร์หมอดูก็ได้นะจ๊ะ ไพ่ใบแรกนะคะใบที่สองผ่านไปใบที่สามขอดูหน่อย เขาเป็นอย่างไรอีกนะคะ คนที่มีประเด็นกันนะคะ โอ้โห Eight of Swords นะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ บ่งบอกของการที่อยากเริ่มต้นใหม่ อยากเริ่มสิ่ง เริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครคนใดคนหนึ่ง คนที่ถูกใจ คนที่ใช่นะคะ เป็นคนที่เขาคิดว่าเขาอยากจะเริ่มต้นด้วยเป็นเราหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ยังไม่ดูไม่ครบนะคะ ขอดูอีกนะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะคะถือเขาถือว่าเขาเป็นคนที่รอเลือกได้นะจ๊ะอ่ะขอดูอีกนะ โอ้โห คนที่มีประเด็นนะคะ ถ้าหากคนใดที่มีประเด็นนะรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนนะคะเขาอยากจะเลือกนะ อยากจะเลือกคนใดคนหนึ่งธาตุ กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะอ่ะขอดูอีกนะเขาจะเลือกได้ไหมเขาอยากจะเลือกนะจ๊ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเป็นคนที่พึ่งตัวเองทำงาน success ด้วยตัวของเขาเองไม่พ่อแม่ไม่ได้ช่วยเหลือไม่ได้ทรัพย์สมบัติของพ่อแม่นะคะเป็นคนที่ดิ้นรนด้วยตัวของเขาเองนะจ๊ะ อ่ะดูซิเขาจะเลือกไหมเลือกไม่ได้ไหมหรือว่าไม่หยุดอ่ะขอดูหน่อยนะคะเลือกได้ไหม ไพ่ใบนี้ Six of Cup กรกฎพิจิกมีนมีโอกาสมาขอโอกาสกับเรานะคะเลือกได้ขอโอกาสกลับมาเลือกได้นะคะเป็นคนที่อยากได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งขอกลับมาโอกาสอีกครั้งได้ไหมนะจ๊ะไพ่ใบนี้บ่งกรกฎพิจิกมีนนะคะเพราะเราดูหัวข้อของเราคนที่รักที่มีประเด็นนะคะ ผลสรุปสุดท้ายเขาจะเลือกเราไหมอันนี้คืออ่ะเขาเลือกเรานะขอโอกาสถ้าคนที่เคยจบเคยทิ้งเคยเทเคยจบกันไป ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะผู้หญิงของคุณก็จะกลับมาขอโอกาสถ้าคุณเป็นผู้ชายผู้เอ่อผู้หญิงผู้ชายของคุณก็จะกลับมาขอโอกาสนะคะฟังดีๆเด้อค่ะดานะคะบ่ได้โทษผู้ใดมันเป็นเรื่องปกติของอารมณ์คนนะจ๊ะไม่มีใครผิดและไม่มีใครถูกนะคะทั้งชายและหญิงเพียงแค่ว่าจริตของเราไม่ตรงกันนะจ๊ะโอเคเนาะอ่ะเรามาดู energy ของเราหน่อย energy ของเราตอนนี้โอ้โหสวยโสดเลือกได้ค่ะสวยดูดีมีเสน่ห์มากนะจ๊ะคนคนนี้ก็เลยอยากได้ว่างั้นเถอะคนเก่าก็ได้อยากกลับมาเห็นเราคนนั้นก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้คนนั้นก็อยากจะจีบนั่นเองนะคะดาบนะคะเป็นคนที่สวยหล่อเลือกได้แล้วนะคะอ้าไพ่ใบนี้ปกติเก้าดาบมันจะนอนอยู่กับบ้านคิดมากคิดเยอะเยอะแยะมากมายอันนี้เก้าดาบเลือกเลือก สวยเลือกได้นะ เก้าดาบสวยเลือกได้นะคะอ่ะขอดูอีกนะคะ energy ของเราเป็นอย่างไรอีก โอ้โหได้ไพ่ The Sun เราเป็นคนที่ดวงดีมากนะเป็นคนที่ชีวิตเฉิดฉายเป็นคนที่เจิดจรัสหลังจากเลิกกับคนคนนั้นมาแล้วชีวิตเราเจิดจรัสรุ่งเรืองเฟื่องฟูสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ว่างั้นนะจ๊ะ ชีวิตของเรามีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นจะปังจะเฮงจะมั่งคั่งร่ำรวยนะจ๊ะใครไม่มองไม่เป็นไรนะจ๊ะเอ้ยขอดู energy อีกนะคะขอดูอีกโอ้โห The Empress นะคะสวยเลิศหรูดูแพงโอ้โหตอนนี้คุณเลือกได้อะ Empress มีความเป็นแม่นะคะทำงานได้อ่ะการเกษตรได้นะคะหรือทำงานอ่านั่งสวยๆอยู่กับบ้านทำงานอยู่กับบ้านก็ได้หรือรอผู้ชายเปย์ก็เป็นไปได้เพราะว่า Empress นะเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายเปย์ได้แล้วไพ่ The Sun เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะทุกสายงานนะคะต้องบอกเราเป็นคนที่อ่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงและแถมมาได้ Empress อีกโอ้โหต้องบอกว่ารวยหล่อปังหรือว่าจะมีคนมาเปย์คุณก็เป็นไปได้นะจ๊ะเออต้องบอกว่าประมาณนั้นนะจ๊ะอ่ะขอดูอีกนะ โอ้โห ตอนนี้คุณเป็นยังไง โอ้โห King of Swords นะคะ คุณเป็นคนที่อ่อนเป็นนุอ่อนอ่อนหวานนุ่มนวลเด็ดเดี่ยว ตจัดตัดเป็นตัดจบเป็นจบเป็นข้าราชการเป็นผู้นำได้เป็นทหารเป็นตำรวจได้นะคะ แต่คุณมีความเป็นแม่สูงอยู่แล้ว ใจอ่อนอ่อนอ่อน อบอ้อมอารีนะคะ ต่อให้เป็นคนที่ตัดเป็นตัดจบเป็นจบก็แล้วแต่นะจ๊ะ อ่ะ ขอดูอีกหนึ่งใบ โอ้โห สี่เพิ่งบอกจังใดเนาะ Six of Pentacles กับ Six of Cup ยังไงก็หนีกันบ่พ้น มีโอกาสได้กลับมาขอโอกาสกันอีกครั้งแน่นอน มีโอกาสได้กลับมาขอกันเป็นแฟน มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่เห็นไหมคือตรงเป๊ะไหมคนที่มี คนที่มีประเด็นกัน ทั้งชายและหญิงกลับเอากันนะคะ หกเหรียญนะคะไอ้สองทุสองเหรียญมีโอกาสกลับมาแน่ อันนี้ไม่ใช่หกเหรียญขอประทานอภัยนะสองเหรียญมีโอกาสการกลับมาการขอโอกาสการมาเริ่มต้นใหม่ ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งอันนี้หกเหรียญนะคะ ส่วนนี้คือสองเหรียญนะคะ คือไพ่ขอโอกาสกลับมาอีกครั้ง ส่วนคุณสิไฮบอนะคะ คือคนที่มีประเด็นถ้าคุณรอเขาอยู่ว่าเขาอ่าจะเลือกใครเลือกได้หรือเลือกไม่ได้ รักไม่ชัดเจนสรุปสุดท้ายคือเขาเลือกคุณนะคะ ส่วนคุณสิให้โอกาสบอแล้วแต่เด้ออันนี้ไพ่บ่งบอกแบบนั้นนะคะ คุณตอนนี้สวยและรวยมาก ดูดีและมีเสน่ห์มากสวยและรวยมากเลยนะจ๊ะ ส่วนคุณบ่ให้โอกาสกันแล้วแต่เด้อค่ะ ผู้อ่านเบาตามไพ่ผู้ชายหรือผู้หญิงกลับเอากันเด้อค่ะเด้อนะคะอ่ะขอดูอีกนะคะ ขอดู energy ว่าพลัง energy ของคุณสองคนเป็นอย่างไรนะคะ ดึงดูด เป็นคนที่ดึงดูดกันอ่าดึงดูดแรงดึงดูดเข้าหากันมากนะคะ เลือกได้เลือกเยอะเลือกแยะมากกว่าจะเลือกได้นะคะ กว่าจะเลือกได้นะจ๊ะอ่ะขอดูหน่อย โอ้โห ไพ่บ่งบอกชีวิตของคุณ ถ้าได้ลงหลักปักฐานกับเขาชีวิตของคุณนะ จะเป็นคนที่มีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ผู้ชายคนนี้น่าจะรวยมากนะคะ ดูดู ดูปราสาทสิกำลังจะเดินเข้าปราสาทนะ ถ้าคุณเลือกคนนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ขอบอกเลย ขอดูอีก โอ้โห มีครบพร้อม ชีวิตของคุณมั่งคั่งร่ำรวยถ้าเลือกลงเอยกับคนคนนี้นะ คนที่เลือกไม่ได้สักทีนะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบแล้วกัน ไพ่ใบนี้ โอ้โห ชีวิตของคุณจะได้มีความสุขลงเอยกันแน่นอนนะจ๊ะ โอ้โห ต้องบ่งบอกว่าชีวิตของคุณเอาตามเลย ถ้าลงเอยกับคนคนนี้ชีวิตของคุณจะฟู่ฟ้ามาเห่า จะเป็นคนที่มีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยมากนะจ๊ะ โอเค สิได้แต่งงานกันบออ่ะขอเบิ้งแน่นะจ๊ะ energy อันนี้ขออีกหนึ่งใบนะ ขออีกหนึ่งใบสิได้แต่งงานกันบ่เป็นจังใดเป็นรักแบบไหน ขอหนึ่งใบพอ อยู่อยู่ใน safe zone ของคุณนั่นแหละ อยู่ใน safe zone ของคุณในทุกอย่างดีเองนะคะ จะกะคือคือพูดง่ายๆคือการหันกลับมารักตัวเองและดูแลตัวเองแล้วก็อยู่ใน safe zone ของคุณแล้วจะดึงดูดเขากลับมานะคะพอดึงดูดเขากลับมาแล้วถ้าคุณสามารถอยู่ในวงโคจรของเขาได้ชีวิตของเขาคุณจะเป็นคนที่นะมีความสุขอ่ะเขาเป็นคนดีพอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราเลยนะจ๊ะว่าสีเลือกเขาแบบใดนะจ๊ะไพ่บ่งบอกถึงการถ้าคุณลงเอยกับคนคนนี้คุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะจ๊ะโชคดีกันนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกรายละเอียดหมดแล้วนะคะคนที่มีประเด็นรักมีประเด็นได้ลงเอยแน่นอนเลือกคุณจุดจบเลือกคุณส่วนคุณเสียเอาบอบอเอาแล้วแต่นะคะก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านนะก่อนจบบุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้สำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะทุกคนโชคดีค่ะ